สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอยวอลเลย์ คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารของน้องๆ U18 ทีมชาติไทยของเรากันบ้างครับ ที่วันนี้ต้องมาลงแข่งขันกับทีมชาติญี่ปุ่น ที่ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ ซึ่งวันนี้สาวไทยของเราก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นได้ ทำให้พ่ายไป 3-0 เซตเลยครับ เท่ากับว่าทีมชาติ U18 ของเราตอนนี้เมื่อต้องมาแข่งกับจีนหรือว่าญี่ปุ่น ทีมที่มีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง เราก็ยังไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งกับทีมพวกเขาได้ครับ ก็น่าจะเป็นโจทย์ให้กับทีมโค้ชของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับว่าเรามีเด็กสูงแล้ว จะพัฒนาสกิลไหนๆต่อไปบ้าง เพื่อให้เกิดความคล่องตัว แล้วก็มีทุกสกิลที่เฉียบคมกว่านี้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสาวๆ รวมทั้งทีมโค้ชสตาฟโค้ชด้วยครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงโมเมนต์มิตรภาพสุดน่ารัก หลังจากจบเกมของ 2 ทีม ไม่ว่าจะเป็นสาวไทยหรือสาวญี่ปุ่นก็น่ารักกันมากๆเลยครับ สดใสสมวัย หลังจากจบเกมมีการมารวมตัวถ่ายภาพร่วมกันด้วย แล้วก็มีการทำมือรูปหัวใจเซลฟี่กันอย่างสุดน่ารักเลยครับ แล้วก็มีอีกโมเมนต์หนึ่งที่น่าประทับใจมากๆ สาวญี่ปุ่นมีการยกมือไหว้สาวไทยของเราด้วยครับ ซึ่งสาวไทยของเราก็มีการยกมือไหว้เช่นเดียวกัน นี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพของน้องๆ U18 ที่แน่นอนนะครับว่าใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่ง น้องๆบางคนในทีมชาติรุ่นนี้อาจจะกลับมาพบเจอกัน ซึ่งเป็นตัวหลักของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตของประเทศทีมชาติของตนเองก็เป็นได้ครับ สู้ๆนะครับน้องๆ พัฒนากันต่อไปครับ